จะสั่งวันนี้แบบสดสดร้อนๆเลยนะ ไม่เคยสั่งที่ไหนนะ ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยบอกให้พาเพลินไปหยิบที่ไหนเลยนะ พาเพลินอะ ไปหยิบยาเช็ดหูหนู ให้แม่หน่อย ที่เช็ดหูอยู่ไหนคะ ที่เช็ดหูหนูอยู่ไหน ไปหยิบให้แม่ก่อนเร็ว คิดสิ คิดที่อยู่ตรงไหน ที่เช็ดหูหนูอยู่ตรงไหน คิดดิ อยู่ไหนวะ เร็ว เร็วที่เช็ดหูอยู่ไหน หยิบมาให้แม่สิ หยิบมาให้แม่ก่อนอะบิดขี้เกียจแล้ว หยิบมาที่เช็ดหูนะ ที่เช็ดหูขวดหนึ่งนะ เช็ดหูขวดหนึ่งนะ yes ไม่ใช่ อุตส่าห์เย็ดนั่นมันขนม เดี๋ยวอุตส่าห์ดีใจพุ่งไปตรงนั้นโธ่ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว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 เอามาก่อนเอามาก่อน เอามาก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้กินอันเนี้ยเดี๋ยวให้กินอันเนี้ยอันเนี้ยอ่ะหนูไปหยิบยาเช็ดหูหนูก่อนที่เดิมที่เดิม ที่เดิมเร็วๆไปหยิบที่เช็ดหูก่อนที่เช็ดหูหนูอะเร็วๆอย่ามาจาม ขัดใจขัดใจ ขัดใจ เดี๋ยวยาเช็ดหู ไม่เอาหรอกเดี๋ยวแม่ให้เนี่ยเดี๋ยวให้ Dog Enjoy Healthy Snack เลยเดี๋ยวให้เร็ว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  ไปหยิบยาเช็ดหูมาก่อนแสดงว่าใจจดใจจ่อแต่กับขนมไปเอา โอ๊ยตายแล้วลูกแม่ดูดู พาเพลิน อ่ะหยิบก่อนได้ไหม โอ๊ย โอ๊ยทำไงอ่ะหยิบได้ปะ โอ๊ยตายแล้วนี่คือหมาสี่ขวบนะคะทุกคน โอเคโอเคให้แล้วไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งอ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะว้ายดีๆเดี๋ยวหน้าทีมอ่ะดีๆสวัสดีค่ะโอเค เดี๋ยวให้เขาให้เขาสามดอกอ่ะ อ่ะหนึ่ง เดี๋ยวเขาชักอีก <laughs> อ่ะไปแล้วรอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแป๊บหนึ่งเด็กคนนี้นี่มันจริงๆเลย เนี่ยชอบมากเหรอมันชอบใช่ไหม <laughs> นี่นะคะ ชอบมาก
น้ำจมูกเลยไม่ไม่สบายป่ะเนี่ยเป็นหวัดเปล่า
เออ
เป็นหวัดอีก น้ำเต็มจมูกเลย
เล่นกับน้องเมื่อกี้นี้เอาใส่เสื้อก่อนไปดูป้าใส่เสื้อเสื้ออยู่ไหน น้ำมันกางเกงอนามัยหันษา เลือกได้ไหมคะ ป้าให้ป้าใส่เสื้อ โอ้โทษนะคะสั่น อ้าวพาเพลินมาก่อน ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวที่ เออไป ให้ก่อนถ้าใส่ก่อนเลยกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อลูกยืดไม่ได้
เฮ้ย
จิ๋วมันชอบตัวนั้น
ดูบ่อยๆเอ้ย
เดี๋ยวหันษาให้พี่เพลินใส่ก่อน
แม่
เวลาหนูหนูทำกับแม่ทำยังไงหนูนั่งรอเฉยๆนี่ เออ อ้าวของหันษาจัดปกเลยค่ะ เอาไปหันษาใส่เสื้อ
อันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่
มา
เรากลับบ้านก่อนนะ ต้นคริสต์มาสเขาเลย
เออ อ่า
แก้ว แก้ว
อ่า
ต้นคริสต์มาส
ทีนี้ทีนี้คือแม่ว่าไงแม่สอนอะไรว่าไงใส่เสื้อแล้วต้องทำไม ไหนขนมอยากกินขนมอยู่ไหนไปหยิบนมให้ป๊าแล้วไปไหนนมอ่ะ อ่ะไป อ่ะไปเลย
แย่งกัน
อ่ะแย่งเอ๋ไปป้าไปรอไปรอป้าต้องแย่งจากลูกจิ๋วมันแย่งใจ เอานั่งคอย
นั่งลงนั่งลง
อ่ะมารออะไรแม่ไปให้พี่เขากินทางโน้นโน่นหนูต้องนั่งคอยเออ
นั่งคอยนั่งลง เออหนูเก่งหนูเก่งนะหนูเก่งนะ
พาเพลินเก่งพาเพลินเก่ง ไม่
ไม่เก่งตรงนี้นั่งลง
ไม่เก่ง <laughs> อันเนี้ยไม่เก่งละ ดูหน้าจิ๋วดิ ดูหน้า
นี่กินผลหมดละ
ทำไมเอาเป็นชิ้นให้เลยสิคะ
ชิ้นใหญ่อ่ะ
เออ
พอแล้ว นี่อังสา โอ้เดี๋ยวพ่อมากินอีกเข้าห้องน้ำออกมากินอีก
เออพอแล้วพอแล้วไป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 โอเคนะน้องอะเคี้ยวพาเพลินอะไม่เคี้ยวเลย
พอแล้วพอแล้ว
จ้องอะไรป้าเขาไปเอาเสื้อไม่ใช่หรอ
เรียก
ก็ได้ขนมแล้วไม่ใช่หรอ
ได้แล้ว
นะหันสามาดูดิ หันสาดูหางดูหาง ทำไมหันสาเหรอชื่อหันสาเหรอ เออเดี๋ยวจะปิดร้านแล้วอุ้ยขี้ตาลูกเช็ดหน่อย เอออ่ะไปไปไปเดี๋ยวแม่ปิดร้านแล้วหันสา หันสาทำตุ๊กตาพัง ทำพี่แพนด้าขี้แตกไส้แตกไปแล้ว แน่พูดถึงพัง ไปหาป๊าไปนอนกับป๊าไป ไปพาเพลินได้ไปนอนกับป๊าไปไป จิ๋ว ดูป๊าลูกรอเรียกอยู่ นั่นไง นั่งมองป๊ารอป๊าเรียกอยู่
อันนี้
เอาไปหาป๊าเร็ว เออไป เห็นไหมเออ
มามานี่
เอาไปหาป๊า พาเพลินนะลูกไปหาป๊าป่ะ โอ้โห มันเชื่อฟังแท้ เห็นว่าลูกรักคนโตเขาอยู่ตรงนั้นนะน่ะระวังเขาเอาแขวโจกปากเอาเด้อ อีจิ๋วมันทำไมฟังอ่ะพี่เพลินน่ะ
ไม่ฟัง
พี่เพลินไม่ฟังเลยป๋าบอก น้ำหมดหรอแป๊บนึงลูกพี่เพลินกินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆเลยนะแล้วก็ได้ขึ้นไปนอนกับป๊านะ ขอพี่เพลินกินน้ำเยอะๆเอามั่งเอามั่ง กินมั่ง <laughs> ไม่ไปพาเพลินไปหาป๊านู่นไปหาป๊าเดี๋ยวแม่ปิดร้านไป
อะไรนะ
ไม่หาไม่หา เป็นไง สบายไปแล้ว จิ๋วกินจนเกลี้ยงเลยเหรอ โอ้โห เลียยันขอบชาม อะไรจะขนาดนั้นวะ
ขา
หันษา
พอแล้ว
พอลูก เดี๋ยวนี้ไม่ฉี่บนห้องแล้วนะคะ จิ๋ว เฮ้ย เออเว้ย เลียยัน สองชาม เกลี้ยงอ่ะจิ๋วมันเป็นหมาที่กินน้ำเยอะมาก ตั้งแต่เด็กละ อ่ะไปเล่นตุ๊กตาต่อ เออ เลือกอีกเอาอะไรล่ะน่ะ ดึงออกมา ไม่เหลือตัวไหนให้เล่นละพาเพลินนะจัดการน้องตุ๊กตาหนูพังหมดแล้วลูก ดูสิ เออเลือกทุกตัว เออเฮ้ยฝันดีค่ะทุกคน